สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดกันนะครับ วันนี้เป็นภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐจากเมื่อวานนี้ วันที่ 14 กรกฎาคม ดูเหมือนตลาดหุ้นสหรัฐจะปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อย่างดาวโจนส์นี่บวกมา 88 จุดก็ประมาณ 0.2% S&P 500 ก็บวกนิดหน่อย 0.14% NASDAQ ก็ขยับขึ้น 0.27%
อืดูเหมือนจะดีนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายจริง ๆ นี่ค่อนข้างระมัดระวังกันมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วประเด็นหลักๆที่ทุกคนจับตาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนั้นใช่ไหมครับ การประกาศภาษีใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์
ใช่ค่ะ เรื่องใหญ่เลย
ครับ ที่จะเก็บภาษีศุลกากร 30%สินค้านำเข้าจาก EU แล้วก็เม็กซิโก เริ่ม 1 สิงหาคมนี้ โอ้โห 30%นี่
ค่ะ สูงมาก
สูงมากเลยนะครับ มันส่งสัญญาณอะไรบ้างครับทำไมนักลงทุนถึงดูจะกังวลกันขนาดนี้ครับ
คือตัวเลข 30%นี้มันสร้างแรงกระเพื่อมทันทีเลยค่ะ ความกังวลหลักๆ เลยนะคะ มันคือภาพจำเรื่องสงครามการค้า Trade War ที่เคยเกิดขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ใช่ค่ะ มันเลยจุดประกายความกลัวว่า เอ๊ะ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า แล้วมันอาจจะลามไปถึงเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกได้ เพราะว่า EU กับเม็กซิโกนี่ถือเป็นคู่ค้าสำคัญมากๆของสหรัฐเลยนะคะ
ครับสำคัญมาก
การขึ้นภาษีระดับนี้มันก็ต้องกระทบเป็นวงกว้างแน่นอน ก็เลยไม่แปลกใจค่ะ ที่ถึงแม้ดัชนีจะบวก แต่แบบความเชื่อมั่นจริง ๆ มันยังไม่กลับมา
เข้าใจเลยครับ มันเป็นความกังวลที่ใหญ่กว่าตัวเลขบวกเล็กน้อยตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วพอมีข่าวใหญ่แบบนี้ ปัจจัยอื่นๆ อย่างราคาน้ำมันก็ดูเหมือนจะตอบสนองเหมือนกันนะครับ ผมเห็น WTI ลดลงไปเกือบๆ 1.5 ดอลลาร์ ก็ราวๆ 2%กว่าๆ
ค่ะ ลงเยอะเหมือนกัน
เบรนท์ก็ลงเหมือนกันนะครับ ลดไป 1.15 ดอลลาร์
อืม
มันเชื่อมโยงกับความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกชะลอตัวจากประเด็นภาษีนี่โดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
มีความเชื่อมโยงกันสูงเลยค่ะ คือการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากคู่ค้าหลักเนี่ย มันก็ถูกมองว่าจะกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ
ครับ
ทั้งฝั่งสหรัฐเองแล้วก็ฝั่งคู่ค้าด้วย ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความต้องการใช้น้ำมันที่ลดลงในอนาคตได้ ตลาดน้ำมันก็เลยตอบสนองในเชิงลบ เพราะมันสะท้อนความกังวลเรื่องอุปสงค์โลก ที่อาจจะหดตัวลงจากความตึงเครียดทางการค้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
แม้ว่าจะมีปัจจัยอื่น ๆ ด้วยนะคะ เรื่องน้ำมัน แต่ว่าข่าวภาษีนี่เป็นตัวเร่งสำคัญเลยในช่วงนี้
เข้าใจครับ นอกเหนือจากตัวเลขในตลาดหรือราคาน้ำมันแล้ว ผลกระทบจริง ๆ แบบในโลกธุรกิจ หรืออาจจะใกล้ตัวกว่านั้นอย่างผู้บริโภคนะครับ มันจะเป็นยังไงได้บ้างครับ โดยเฉพาะสินค้าจาก EU หรือเม็กซิโกที่เราอาจจะใช้กันอยู่
อืม อันนี้กระทบหลายระลอกเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดๆเลยคือต้นทุนสินค้านำเข้ามันจะสูงขึ้น
ครับ
ซึ่งก็น่าจะมีโอกาสถูกผลักภาระมาให้ผู้บริโภคทำให้ราคาสินค้าบางอย่างแพงขึ้นได้
ครับ
ลองนึกภาพอย่างเช่น ชิ้นส่วนรถยนต์จากเม็กซิโก หรือว่าพวกสินค้าแบรนด์เนม อาหารแปรรูปจากยุโรปอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ นึกออกเลย
เอนนะคะห่วงโซ่อุปทาน
การหยุดชะงับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บริษัทที่อาจจะพึ่งพาชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบจากสองภูมิภาคนี้มาก ๆ ก็อาจจะต้องหาแหล่งใหม่ หรือไม่ก็ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นไป ซึ่งมันก็กระทบการผลิตการทำธุรกิจไปหมดเลยค่ะ
ฟังดูแล้วผลกระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ ครับ แต่ว่าในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีบางมุมมองเหมือนกันนะครับ ที่วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ หรือมันอาจจะเป็นแค่เกมการเจรจาต่อรอง
อืม
หรือประเมินว่าผลกระทบอาจจะไม่ได้แรงเท่าที่ตลาดกลัวในตอนแรก อันนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ในทางการทูตการค้าระหว่างประเทศ บางทีการประกาศมาตรการแรงๆ แบบนี้ออกมาก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองได้เหมือนกัน
ครับครับ เพื่อนำไปสู่การเจรจา
ใช่ค่ะ เพื่อนำไปสู่การเจรจาในท้ายที่สุด อาจจะมีการคุยกันหลังม่าน หรืออาจจะมีการยกเว้นให้สินค้าบางประเภทอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็บางอุตสาหกรรมในสหรัฐเองที่เขาไม่ได้พึ่งพิงการนำเข้าจาก EU หรือเม็กซิโกมากนัก ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบ หรืออาจจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำที่คู่แข่งต้นทุนสูงขึ้น
อ๋อ ก็มีมุมนั้น
ค่ะ แต่ว่าในภาพรวมนะคะ ความไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นจากประกาศนี้ มันส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นไปแล้วทั้งเรื่องการลงทุนการวางแผนธุรกิจระยะยาว
นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าอาจจะมีการเจรจาต่อรองกันในอนาคต แต่ในระยะสั้นตอนนี้ ความผันผวนความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยใช่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนที่สุด การประกาศแบบนี้มันสร้างความเสี่ยงที่ประเมินได้ยาก ทำให้นักลงทุนภาคธุรกิจก็ต้องปรับตัวต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ
แล้วสิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปเลยก็คือท่าทีตอบโต้จากฝั่ง EU และเม็กซิโกค่ะว่าจะเป็นยังไง
อืมฮึ
เขาจะใช้มาตรการภาษีตอบโต้กลับมาหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงๆ เนี่ยก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้ววงความเสียหายมันก็จะขยายออกไปอีกค่ะ
ครับผม สรุปแล้วก็คือสถานการณ์ตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐแม้จะปิดบวกได้ แต่ก็เป็นบวกแบบระมัดระวังตัวกันสุดๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักเลยจากความกังวลเรื่องกำแพงภาษีใหม่กับ EU และเม็กซิโก ซึ่งมันสร้างความไม่แน่นอนสูงมากจริง ๆ ให้กับแนวโน้มเศรษฐกิจโลก
ใช่เลยค่ะ และประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองติดตามกันต่อก็คือว่ามาตรการภาษีครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่กลยุทธ์ระยะสั้นเพื่อใช้ต่อรองหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์การค้าโลกครั้งใหญ่ที่จะเน้นนโยบายปกป้องทางการค้ามากขึ้นไปเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนะคะ ผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานโลก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาวเนี่ยอาจจะลึกซึ้งแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเดิมไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ค่ะ
โห น่าติดตามมากครับ
เป็นเรื่องที่ต้องตามกันอย่างใกล้ชิดมากๆต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ